และวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของ 2 นักแสดงวัยรุ่นสุดฮิตเลยนั่นก็คือมิวศุภศิษฏ์กับวินเมธวินนั่นเองสำหรับหนุ่มวินนะคะเขาก็เลือกจะไปทำบุญใหญ่กับครอบครัวและก็แฟนคลับค่ะและสำหรับมิวศุภศิษฏ์นะคะจัดคอนเสิร์ตสุดพิเศษขึ้นงานนี้แอบบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับนี่เปย์หนักสุดๆเลยนะคะเพราะว่าของขวัญที่มอบให้นั้นมีทั้งทองมีทั้งเพชรมูลค่านับล้านเลยค่ะ เริ่มกันที่หนุ่มวินเมธวินนะคะที่เพิ่งหายป่วยจากอาหารเป็นพิษวันเกิดอายุครบ 23 ปีวันนี้หนุ่มวินพร้อมครอบครัวและก็แฟนคลับค่ะได้ร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันสร้างพระประธานพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตัก 59 นิ้วที่วัดโนนช้างรัตนารามจังหวัดชัยภูมิค่ะซึ่งแฟนๆต่างร่วมติด #HappyWinTurns 23 อวยพรวันเกิดนะคะซึ่งหนุ่มวินเนี่ยก็ได้ขอบคุณทุกคำอวยพรแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและเป็นปีที่ดีเช่นกันค่ะ ขณะที่หนุ่มมิวศุภศิษฏ์นะคะวันนี้อายุครบ 31 ปี แล้วก็ได้มีคอนเสิร์ตออนไลน์ให้แฟนๆนะคะด้านแฟนคลับทั่วโลกได้มอบของขวัญวันเกิดให้เป็นทองคำจำนวน 8 แท่งน้ำหนัก 40 บาทเลยค่ะมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาทโดยสาเหตุที่เลือกทองคำนะคะเพราะว่าสื่อถึงสัญลักษณ์ของความรักความห่วงใยและยังมีเพชรสีชมพูเม็ดนี้ค่ะมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาทมอบให้ไปเลยค่ะ